โอ้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เป๋นบ่าวแล้ว เป๋นบ่าวอะ โตเฮียนละ
เมียหอมก่อน
เมียหอมก่อน
เมียหอม เมียหอม
แต่นี่มันมีสองอันนั้นน่ะ
ค่อย
ค่อย
ค่อยฮิค่อยสร้าง
นี่ไง ให้เด็กไง
ไม่เอาหนู ไม่เอาหนู จะเอาหน่วย
มีความ
จะเอาหน่วย
ใช้ชีวิตมีความสุข
จะเอาหน่วยอันเนี้ย
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
จะเอาหน่วย หนูก็หน่วย หนูก็เอาหน่วยอีก ถ้าใครเอาหน่วยไม่
อ่ะ คนละลูกเลยอ่ะ
ลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง
เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
นี่ไง มีหลานเต็มบ้านเลย
เอาให้อ่ะ เห็นไหม
ก็เลยมีสองหน่วย นี่มันเพิ่มอีกหน่วย
เออ ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมาแล้ว
อ๋อ ถ่ายรูปหมู่
อ่ะ มา
ถ่ายรูปหมู่มา
นี่หันหน้าไป
เอาไหน อันนั้นเหรอ
จ๋า มานี่ หันหน้าไปทางโน้น
สองนิ้ว สองนิ้ว สองนิ้ว
หันหน้าไปทางโน้น เบบี
น้องหันไปทางโน้น
นับไหม อันนี้วิดีโอ อันนี้วิดีโอ
ถ่ายให้หล่อๆ ถ่ายด้วย
หนึ่ง สอง เบบี แพมจ๋า ดูพี่แพมก่อนดิ แพมจ๋า ดูพี่แพมก่อน ดูพี่แพม พี่แพมโน้น กินอย่างเดียวเลย
ทำมือก่อน ทำมือก่อน
สองนิ้วด้วย สองนิ้วด้วย ถ่ายอย่างเดียว
เออ เดี๋ยวไม่ให้เขาลงมือ เดี๋ยวไม่ได้กินนะ เดี๋ยวเขายังไม่ตักแล้วนะ
นี่สองนิ้วไง
แพม
แพม
แพม ดูพี่แพมโน่น
แพม แพม
พี่แพมโน่น เดี๋ยวแพมไม่ได้กิน
พี่แพมมีอะไร พี่แพมมีอะไร
เล็กจ๋า เล็กจ๋า เล็กหันไปหาพี่แพมก่อน
เต็มเลยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ใครยังไม่ได้